ครับคุณผู้ชม สวัสดีครับ พี่น้องคุณผู้ชมมา ตื่นเช้ามาก็ว่า ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แหละ จะได้สบายใจไม่ได้สบายใจขึ้น เจอปัญหาอีกแล้วคุณผู้ชม โอ้สาตัดปัญหาทำใจปงเกี่ยวกับเรื่องคนมาแล้ว เจอปัญหาเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงอีกแล้วคุณผู้ชมมา ขั้นไม่ทำไม่อะไรเราก็ประสาทจะกินนะโอ้โหกลางค่ำคืนไม่หลับไม่นอนนะ เราจะทำก็หาว่าเราจะไปรังแกสัตว์โอ้กลางคืนไม่ได้หลับได้นอนคุณผู้ชม นะประสาทจะกินเลยโหยเราก็เรื่องเครียดๆเกี่ยวกับร่างกายก็แย่อยู่แล้วนะครับนะมา ตัดเรื่องเครียดออกไปครับคุณผู้ชมนะตัดปัญหาไปเลยโหอันไหนที่มัน มันหนักเหนื่อยเราก็ต้องโหจัดการมันออกไปมั่งนะในเมื่อใจดีเกินแล้วมันเดือดร้อนเราเราก็ต้อง นะ ก็ต้องใช้พระเดชมั่งนะครับคุณผู้ชมเนาะ <laughs> อ่ะใช่ไหมครับเนาะคุณผู้ชมอย่างผมว่าใช่ไหมครับในเมื่อใช้พระคุณแล้วมันไม่ได้การ มันก็ยังทำ มันทำร้ายเรานะครับเนาะโหแบบ ทำให้เราไม่ได้หลับไม่ได้นอนไม่อะไรเงี้ย นะ เราก็ไม่ได้ว่าเราจะรักสัตว์เลี้ยงอะไรของเราโอ้โห ผมไม่ได้เลี้ยงเป็นเทวดานะ เลี้ยงเพราะความเอ็นดูครับมันเหมือนมันหลงมาอะไรเงี้ยเราก็ เอ็นดูมันไป นะ แต่ถ้าใครเลี้ยงแบบโหเลี้ยงเป็นลูกรักเลี้ยงอะไรแล้วก็ปล่อยเที่ยวมาแบบละลานโหมากัดกันอยู่เนี่ย ไม่รู้เป็นไร นะค่ำคืนไม่หลับไม่นอนอ่ะโหเที่ยวประสาทจะกินคุณผู้ชมนะ แทนที่สมองเราโหเราก็ทำงานดึกอยู่แล้ว นะครับนะก็ไม่อยากเครียดนะ แก้ปัญหากันไปนะครับ นี่ก็พยายามเตือนไว้นะใครรักสัตว์เลี้ยงของตัวเองนะ รู้ว่ามันหายไปไหนเวลาลานใครมัดครับ มัดไปเหมือนกับเลี้ยงหมาแหละคุณเที่ยวไปปล่อยไปให้ไปถ่ายจะล่าหน้าบ้านเขา เป็นเรื่องเป็นราวนะครับนะ ใช่ไหมถึงขั้นหมดตัวเลยฟ้องร้องกันนี่ นะครับยังไงก็เตือนไว้นะครับเนาะการที่เราจะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงนะครับนะ เราต้องดูนะครับนะว่าสัตว์เลี้ยงเรานี่ไปละลานไปรังวีราคาน นะสร้างความรำคาญให้บ้านคนอื่นเขาไหม ถ้าเราคิดจะเลี้ยงนะครับ เลี้ยงแบบเป็นเทวดาเลยโหรักเลยใครก็ตีมาไม่ได้ใครก็ไล่มาไม่ได้ยิงไล่ไม่ได้ทั้งที่ไปขโมยของเขากิน นะ คุณผู้ชมยังไงก็อย่าลืมนะครับนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคนรักมีคน ไม่รักมีเนาะ ใช่ไหมครับ เรารักของเราเราก็ต้องดูแลให้ดีนะ เรารักเราก็ต้องมัด ใช่ไหมครับ ไงก็เตือนไว้นี่ผมก็ไม่อยากเครียดหรอกนะอันนี้แค่พูดเฉยๆนี่ผมโหวันนี้เจอกับตัวเองครับที่โอ้โหไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะครับ เหนื่อยก็คนยังไม่พอครับ สาโอ้โหฟิตร่างกายไปดีบางทีร่างกายก็เพลียอ่อนล้าแต่การพักผ่อนกับไม่ได้พักผ่อนเต็มที่ครับคุณผู้ชมนะ พยายามปลงสมาธิอะไรก็แล้วนะ ปลงเรื่องไปเจออีกเรื่องหนึ่ง หมดความควายไปเจอความวัว อะหมดความวัวไปเจอความคนนี่คุณผู้ชมพ่อแม่พี่น้อง ปวดประสาทนะผมไม่รู้จะบอกอธิบายให้ใครฟังนะครับนะ ก็เลยลองปรึกษาพ่อแม่พี่น้องหรือคนผู้ชมทั่วโลกดูนะครับนะ <laughs> นะครับว่าใครผิดใครถูกนะ ไอ้ขั้นผมใช้ความรุนแรงผมทนไม่ไหวจริงๆนะโอ้โหบางทีก็ต้องโห ไม่รู้ละเห็นแล้ว ขวาหนังกระติกก็ได้จริงกันก่อนแล้วคุณผู้ชมรำคาญครับมาทุกวันทุกคืน ใช่ไหมเป็นพ่อแม่น้องพ่อแม่น้องจะทำยังไงใช่ไหม ใจดีเกินก็ไม่ได้ รุนแรงก็จะหาว่าทำร้ายสัตว์โลกมันไม่ใช่นะครับคุณผู้ชมนะมันต้องอยู่ที่ว่าเฮ้ยเจ้าของอะดูแลยังไง ใช่ป่ะ ไอ้ของผมผมไม่มีปัญหาหรอก ผมเลี้ยงแบบอนาถานะคุณผู้ชมมันหลงมาก็เลี้ยงแบบ สงสารเฉยๆแต่ว่าไม่ได้เลี้ยงมันเป็นเทวดานะครับนะ ครับ ยังไงก็เท่านี้ครับและคลิปนี้ก็ขออนุญาตออกกำลังนิดหน่อยนะถึงจะเครียดจะหนักเหนื่อยกับปัญหาสิ่งใดๆนะ ผมก็ยังรักตัวเองนะครับพยายามแกะตัวเองให้ร่างกายมันแข็งแรงแล้วเราจะไปสร้างอนาคตเป็นของผมนะครับนะ <laughs> อย่างมากก็ยังเครียด ก็หลายท่านก็อาจจะ ยังไม่รู้นะว่าผมไม่เก็บกดแล้วก็ลองตามดูตั้งแต่คลิปแรกนะครับนะผมบอกตั้งแต่คลิปแรกมานู้นแล้วว่า ปัญหาของผมนี่มันมีอย่างนี้ครอบครัวมีอย่างนี้นะครับนะในชีวิตผมไม่ได้สุขสบายไม่ร่าเริงอย่างคนอื่นหรอกทุกวันนึงนอนคิดมากครับพ่อแม่พี่น้องคุณผู้ชม คิดว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงสร้างอนาคตตัวเองให้ดีขึ้น นะแล้วทั้งที่ว่าคนในบ้านนี้ไม่ได้เคยคิดจะไปร่วมกับเราอ่ะไม่ได้คิดจะไปสร้างสรรค์อะไรกับเราผมก็เลยต้องมานั่งปรงใจคิดเราก็ต้องไปหาทางเราเองคนเดียวใช่ไหมครับคุณผู้ชมเนาะพ่อแม่พี่น้องผมคิดถูกไหมครับ นะ ในเมื่อมันไม่มีใครมาร่วมสร้างกับเราอ่ะต่อให้เราไปเครียดไปนั้นเราก็เคยเครียดใส่ให้แล้ว แต่ผมก็มานั่งปรงนะครับเนาะหลังจากเมื่อวานที่ไปกราบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มานะ ที่ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับนะอ้าวก็นั่งคิดได้อย่างหนึ่งคือมันก็ปรงมั่งปล่อยมั่งใช่ แต่บางอย่างมันปรงไม่ออกครับมันก็ต้องมีอารยะขัดขืนแล้วก็ต้องเฮ้ย ทำให้รู้มั่งว่าเนี่ย มันเป็นปัญหาของบ้านผมนะคุณต้องช่วยแก้หน่อย ใช่ปะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยโยนปัญหาโยนปัญหามาไม่ได้มาช่วยแก้อะไรปัญหาผมให้ผมประสาทจะกินให้ผมเหนื่อยหนักคนเดียวเฮ้ย ผมก็บอกตรงนะครับเพราะผมเป็นมนุษย์ผมเป็นคนผมไม่ใช่ควายนะครับ เนาะพ่อแม่พี่น้องเข้าใจผมเนอะนะ ผมเป็นคน ไม่ใช่ควายผมมีเลือดเนื้อ ไม่ใช่โยนปัญหาอะไรมาเหนื่อยหนักมาโอ้โหโรคสมองโอ้โหมาป่วนสภาพจิตผมไม่ใช่นะครับเนาะ ใช่ป่ะพ่อแม่น้องคุณผู้ชม ใช่ไหมครับเราคิดแบบบัณฑิตผู้รู้อ่ะโอ้โห เฮ้ยเราต้องร่วมด้วยช่วยกันนะอย่าหาว่าผมอันนี้ เพราะไม่แน่ก็อาจจะมีอาจฉากออกมาว่าผมอย่างนั้นอย่างนี้นะลองดู นะครับใครผิดใครถูกนะ ผมก็รักแหละแต่ถ้าว่าผมไปล่าลานเขานะโอ้ยผมรู้เลย ล็อกมัดเลย อะ ให้ไป ยกเว้นของเขานั่นแหละมากวนเรา และของเราเนี่ยไล่ออกไปจากบ้านมีปัญหาอีกนั่น ทั้งที่มันไม่ได้ของตัวเองไม่ได้อยู่ในเขตตัวเอง แล้วตัวเองก็ไม่ได้กั้นนะ ใช่ไหม คุณผู้ชม นะครับยังไงก็อย่าลืมนี่คือเป็นเตือนไว้นะเพราะว่ามีหลายเคสมากเลยนะครับในโลกนี้ประเทศนี้ทะเลาะกันเรื่องเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงเนี่ย นะครับพ่อแม่พี่น้องใช่ไหม อย่างคนรักสุนัขก็ต้องดูแลตัวเองอ่ะโอ้โหคลิปยาวไปนะครับน้องแต่ไม่เป็นไรครับอธิบายหน่อยพอดีมันก็เครียดๆนะพอดีจะออกกำลังก็เลยต้อง ลองผมก็เลยลองมา อ่ะลองออกมาสดๆให้พ่อแม่พี่น้องให้ พ่อแม่พี่น้องทั้งโลกนะครับช่วยรับชมลองดูคิดดูว่าปัญหาอย่างนี้เราควรทำไงนะใช่ไหม คิดวิธีแก้อย่างผมถูกต้องไหมนะ เฮ้ยเราจะไปโกรธเขาก็ไม่ได้ ใช่ไหม ของเราอะแต่บางคนรักเอ้ยบางคนเขาก็ไม่สนใจหรอกเฮ้ยของฉัน ถึงมันจะไปแค่ไปขี้ที่หน้าบ้านโอ้ คุณไม่รู้หรอก นะมันคือมันก็เหม็นก็มีบางคนก็เหม็นบางคนก็ไม่ชอบนะครับ มันก็ใช่มันไม่ดีเลี้ยงก็เลี้ยงพอมาแล้วก็เลี้ยงเฉพาะ ไอ้ของเราไม่ให้คนเขาเดือดร้อนโอเค ผมก็ไม่มีปัญหาผมก็ชอบแต่ผมว่าเลี้ยงไม่ให้ใครเดือดร้อนนะถ้าหมาผมไปคุยไปอะไรบ้างผมบอกเขาเลยนะ ผมไม่เคยรักสัตว์เลี้ยงผมบอกเขาเห็นมันนะแต่เห็นมันเอาหนังกระติกยิงมา ยิงมาเลย ยิงหนังกระติกโห 4-5 ทีแล้วมันยังไปอีกก็โหมันก็เกินไปแล้วมันไม่ใช่แล้วหมาเข็ด แมวเข็ดจริงนะ มันเจ็บมันไม่อยากไปแล้ว ใช่ไหมเราก็ไม่ใช่ไปโกรธเขาเขายิงมาเฮ้ยของเรามันไปนั่นเองเราก็ต้องเฮ้ยมานั่งคุยกับหมาของเราเองแหละใช่ไหมถ้ามันเป็นหมาเราก็มานั่งคุยสมหน้ามึงไปทำไม บ้านตัวเองไม่มีมีไม่อยู่ นี่ต้องไปบ้าหมาเรานู้นนะไม่ใช่เฮ้ยรักโอ้โอไม่ใช่ สัตว์ทุกคนแล้วก็คนทุกคนมันก็มีหัวจิตหัวใจนะครับนะ ใช่ป่ะ หมาก็คือหมาแมวก็คือแมวใช่ป่ะมีจิตใจของมันเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักคนก็คือคนคนนี่แบบพละมากกว่าพวกนี้อีกนะครับเขาต้องการอะไรครับต้องการการพักผ่อนที่ดีไม่ใช่ว่าโหมาทุกข์ทรมาน กับอะไรอะกลางค่ำกลางคืนก็ไม่ได้นอนเงี้ยโอ้ประสาทกินนะครับแล้วร่างกายก็เสื่อมเสีย มีผลกระทบต่อครอบครัวลูกเมียอีก ใช่ป่ะพอประสาทไปแล้วอะเนี่ยพูดยาวครับก็ลองเผื่อไว้แค่นี้นะครับนะ ใครมีปัญหาหรือมีคอมเมนต์อะไร เกี่ยวกับพวกนี้ลองพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาแนะนำผมได้นะครับนะ บอกผมมามั่งเรามาคุยกันมั่งครับนะแบ่งปันประสบการณ์กันได้นะครับ เชิญครับผมไม่ได้ว่าอะไรนะครับลองพิมพ์คอมเมนต์เข้ามา ขอให้ใช้คำสุภาพนะครับนะเพราะว่าถ้าไม่สุภาพนะ AI ผมไม่รับจริงนะครับ แล้วผมก็ไม่รับรู้ด้วยนะถ้าว่ามาแบบหยาบๆก็คืนท่านนะผมโมทนา เราก็คุยกันแบบ คนธรรมดาเราก็ เราเป็นมนุษย์ด้วยกันอะไรเงี้ย พยายามเอาเหตุผลเข้าใจนะครับมีหลักนิติธรรมนะยุติธรรมนะไม่ได้ลำเอียงอะไรมาคุยกันนะครับคุณผู้ชมสวัสดีครับคลิปนี้ยาวครับ